สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพัด Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในช่วงตามติดชีวิตแม่บ้านญี่ปุ่นใน 1 วันนะคะ เราจะทำอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เช้านี้นะคะเราจะเข้าไปที่โชว์รูมห้องครัวแล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ เราจะเข้ามาเลือกแบบกัน เพื่อที่จะเอาไปติดตั้งที่บ้านใหม่ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากโชว์รูมแล้วนะคะ ก็คือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าจะเอา ห้องอาบน้ำเนาะหรือว่าโอฟุโรโอฟุโรเดี๋ยวนี้ ห้องอาบน้ำหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโอฟุโรนะคะ ลายแบบไหนสีแบบไหนอ่างแบบน้ำเป็นทรงไหนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยจะใช้เคาน์เตอร์แบบไหน อ่างล้างจานแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้เขาก็จะไปทำการผลิตของตามที่เราสั่งเนาะ ผลิต ตามสีนี้ที่เราต้องการนะคะ และเดี๋ยวยังต้องมีการนัดเข้าไปติดตั้งกันอีกรอบหนึ่งค่ะ พัดเนี่ยมาอยู่ญี่ปุ่นได้2ปีนะคะ แล้วก็มี วันนี้มี ภาษีมาเก็บเป็นภาษี อยู่อาศัยของที่ที่เราอยู่อะค่ะ เหมือนภาษีท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นก็ต้องจ่ายประมาณเนี้ยเนาะ แล้วทีนี้แบบว่ามันก็ค่อนข้างจะ มีเยอะอยู่อะ ประมาณ เท่าไหร่ล่ะ 9,000 เกือบ 9,000 ประมาณนั้นน่ะเนาะ แล้วสามีก็เลยแบบว่า เฮ้ย มาถามสักหน่อย ทำไมถึงมีโน่นนี่นั่น หรือว่าสามารถลดหย่อนอะไรบ้างได้บ้างอะนะคะ ก็มาถามเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถใช้ประกันชีวิตจากประเทศไทยที่เราส่งเนี่ยมาลดหย่อนได้นะคะ แต่ว่าจะถูกลงเท่าไหร่ก็ยังไม่แน่ใจต้องลองดูประมาณนี้นะคะ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเรามีความสงสัยในเรื่องของ อะไรก็แล้วแต่ แบบ ภาษีหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ เกี่ยวกับราชการถ้าเราสงสัยเนี่ย คือเราสามารถ walk in มานะคะ มาติดต่อตรงจุดที่เขารับผิดชอบ แล้วคือเราไม่ต้องมาทำอะไรก็ได้นึกออกไหม อย่างไทยอะจะมาทำบัตรประชาชนอย่างเงี้ย ถึงมาได้ แต่ถ้าเกิดจะถามเฉยๆอะ เขาก็ไม่ค่อยจะ support หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ย เรายังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ เราแค่งงสงสัยอยากให้เขาอธิบายให้เคลียร์ เราก็สามารถเข้ามาได้นะคะ กดบัตรคิวรอตามระบบ แล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอธิบายแบบ ไม่ใช่อธิบายลวกๆนะคะ คือคนนึงเนี่ย 30 นาที 20-30 นาทีนะคะ คืออธิบายจนเราเข้าใจนะคะ ว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องโดนเก็บภาษีเท่านี้เท่านี้ มันคิดมาจากตรงไหน แล้วเราสามารถใช้อะไรลดหย่อนได้บ้างนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วครึ่งวันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะ โอเค เจอกันที่ร้านอาหารค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พัดก็อยู่กันที่บ้านนะคะ วันนี้มีภารกิจมาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป วันนี้นะคะ พัดมีภารกิจมาถ่ายรูป before after ห้องครัวกับห้องอาบน้ำนะคะ หรือว่าคนญี่ปุ่นเรียกว่า โอฟุโรนะคะ คือเมื่อเช้าที่เราไปดูโชว์รูมมาเนาะ เราไปดูโชว์รูมมาคือเราจะรีโนเวทค่ะ เปลี่ยนห้องครัวเก่าเนี่ยเป็นแบบใหม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนห้องน้ำ คือตัวบ้านเนี่ยทุกอย่างมันโอเคนะทุกอย่างโอเคเลยพร้อมอยู่ แต่ว่าอย่างครัวกับห้องอาบน้ำเนี่ยเราใช้ทุกวันใช่ไหมคะ มันจำเป็นที่จะต้องแบบว่า เอ้ย ปรับปรุง เพราะว่าก็อายุอานามค่อนข้างพอสมควรแล้วนะคะ เมื่อเช้าไปดูของใหม่มา ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วจะเอาสีไหนแบบไหนนะคะ ตอนบ่ายก็เลยแวะเข้ามาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เปรียบเทียบกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ สรุปว่าเราไม่ได้ไปทานอะไรที่บ้านนะคะ คือเปลี่ยนมาเป็นทานที่ร้านอาหารแทนนะคะ คือร้านนี้ชื่อว่าร้านไซซีเรีย เป็นร้านอาหาร จะว่าอิตาลีก็อิตาลีอะเนาะ เป็นอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เป็นแบบว่ากึ่งๆหน่อยประมาณนั้นนะคะ ไม่ได้แบบว่าจ๋ามาก แล้วก็ราคาเนี่ยเป็นราคาแบบย่อมเยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานได้ไม่แพงนะคะ สภาพตอนนี้คือเหนื่อยมาก เพราะว่านั่งในรถแล้วก็หลับมาเลยนะ มันเหนื่อยมาก เพลีย
すかとかな。ほんで、優雅に生活されてるんですねとか言って、じゃあ俺がもう向こう行ってこう。びっくりするで。俺も見てびっくりしたもん。うわ、こ
実はその心の綺麗さを。
れは絶対嫌や。でも、とりあえずな、まあ、喋る相手にはええから、思って。